สวัสดีนะท่านเราก็แวะมาซื้อข้าวนะพี่น้องเอ้ย รู้สึกว่าข้าวลงช่วงนี้ ลงราคา เหลือกระสอบเท่าไหร่บ้างแล้วนี่
พันสองแปดสิบ
โอ้ ข้าวลงอยู่นิดหน่อยเนาะ ถ้าเก่าก็จะถูกลงมาอีกเนาะ
ไม่มีเก่าค่ะ
ไม่มีเก่าบ่มีแต่ใหม่บ่
ไปไปดูโน่นเขาใส่ของนู้น
โอ้ กระสอบเดียวบ่
สองกระสอบ
โอเคไป มาซื้อข้าวสารนะพี่น้องเอ้ย สองกระสอบ ซื้อเอาไว้ให้บ้านเขียวด้วยนะท่าน เป็นข้าวใหม่เลยนะ ว่าจะเอาข้าวเก่าให้บ้านเขียว แต่ว่ามันมีแต่ใหม่อะเอาใหม่เลย แต่ก่อนเราตอนที่เราซื้อแพงๆนะพันเจ็ดเนาะ
พันหกพันเจ็ดนี่นะ
พันเจ็ดตอนนั้นที่มันแพงๆนะ แต่ตอนนี้มันข้าวนาปรังมันออกมาแล้วมันก็เลย ถูกลงมานะท่าน
ไม่มีได้อยู่นั่นข้าวนาปรัง
นาปรังไม่มีเนาะถ้ามีนาปรังน่าจะถูกเนาะ เออ ซื้อข้าวนาปรังไปให้เขาเพิ่นกินนี่ก็น่าจะดีอยู่ มันจะได้ถูกข้าวนาปรังมันจะถูกกว่านะท่าน ไปเดี๋ยวไปกินข้าวก่อน
อันนี้ก็สองกระสอบก็สองพันห้าร้อยหกสิบ
สองพันห้าร้อยหกสิบก็ มันคุ้มกว่าไปซื้อข้าวเปลือกเนาะ ถ้าซื้อข้าวเปลือกเนี่ยมันเปลืองนะท่านแปดร้อยกินได้ไม่ถึงเดือนเนาะ ไม่ถึงเดือนซื้อแปดร้อย
อาทิตย์ไว้
นะ โอเค
ค่ากินผัก
เดี๋ยวเราก็จะเดินทางไป กินข้าวก่อนนะหิวข้าวเช้านะท่าน ยังไงก็ฝากไว้เท่านี้นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนัยโพธินะครับผมมาซื้อข้าวสารนะสองกระสอบนะโรงสีใหญ่ ที่เคยมาบ่อยๆนะ